ดูเนื้อข้างในก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ สองลูกที่เราเก็บนะ ไซส์สวยๆ เดี๋ยวจะไปผ่าดูเนื้อก่อนว่าเป็นยังไง แต่คิดว่าสุกแล้วแหละ ลูกนี้นะ เราเก็บมาสองลูกนี่ คิดว่าสุกแล้วแหละ ไซส์กำลังสวย น่าจะลูกละโล เดี๋ยวจะลองผ่าดูว่าเป็นไงบ้าง วันนี้จะพามาดูส้มโอครับนะ อันนี้เป็นส้มโอพันธุ์เขาใหญ่ ลูกเนี้ยไซส์จัมโบ้แล้วตอนเนี้ยสองลูกเนี้ยจะพอเก็บพอดี ส่วนลูกอื่นๆเนี่ยก็จะไซส์ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพามาดูกัน เนี่ยลูกนี้ก็จะไซส์ประมาณนี้ ช่วงหน้าฝนเขาเป็นลูกเขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ดู นอน ก็เยอะอยู่ แต่ก็ไม่ได้ดกมากนะครับ มีหลายรุ่น หลายไซส์ เนี่ยทรงลูกเขาจะเป็นประมาณนี้ ไซส์ อันนี้ยังไม่ได้แก่มาก อันนี้กำลังอันนี้อยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บกันสองลูกโน้น นู่นคิดว่าพอดีแล้ว สองลูกนี้คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละโอเค เดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลย โอ้ หล่นเรียบร้อย โน่น มาอีกลูกหนึ่ง อึบ อึบ เรียบร้อย คิดว่าน่าจะแก่แล้วแหละ สองลูกนี้ เราจะลองเอาไปผ่าดู